ไปดูกันต่อครับเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์คลายล็อกกันเรียบร้อยเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นที่ชลบุรีก็เกิดเหตุการณ์วุ่นๆอีกเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเราที่ออกมาผ่อนคลายนะครับแต่ว่านกกระจอกเทศก็ออกมาผ่อนคลายเช่นเดียวกันปรากฏว่ามันหลุดออกมาจากฟาร์มครับเลยทำให้เกิดความวุ่นวายไปตามๆกันเลยนะครับคนเองก็ไม่กล้ากลัวเดี๋ยวมันจะจิกเอานะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ร้อนไปถึงตำรวจแล้วครับที่ต้องจับตัวควบคุมแล้วก็กลับเข้าสู่ฟาร์มเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ แม่เดินออกมาผ่อนคลายตามมาตรการล็อกดาวน์เลยนะครับวันที่ 1 กันยายน
เออ ชิลมากนะ
ลักษณะการเดินนี่ชิลนะ
ชิล
ไม่ได้ออกแบบนี้มานานแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างที่เห็นครับเจ้านกกระจอกเทศเดินสบายอกสบายใจนะครับนี่คือถนนสุขประยูรที่เป็นถนนฝั่งขาเข้าชลบุรีตรงข้ามห้างสรรพสินค้าที่ตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองชลบุรีครับผู้พบเห็นก็เกรงกลัวว่าเดี๋ยวเวลาขับผ่านไปเดี๋ยวไปชนเข้านะครับกลัวว่านกกระจอกเทศจะได้รับอันตรายแต่มันก็อยู่บนถนนนะครับทำให้รถติดยาวเลยนะฮะ หลายคนเนี่ยขับมาก็บอกเดี๋ยวต้องเลี่ยงก่อนเดี๋ยวต้องหลบก่อนนะครับก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเข้ามาช่วยดูว่าจะจัดการอย่างไรดี
อืม
เจ้าหน้าที่เองต้อนนกกระจอกเทศเข้ามาในบริเวณลานจอดรถของห้างครับนี่ครับเนี่ย แล้วมันก็สูงใหญ่แบบนี้นะครับทำอะไรก็ลำบากมาก
เออ
จะ
แล้วก็กลัวด้วย
ค่ะ
ไม่ง่ายนะ
ว่าเดี๋ยวมันจะทำร้ายเราเนี่ยนะครับ
จับมันได้นี่ไม่ง่ายเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ง่ายครับตัวมันใหญ่และแรงมันเยอะด้วยนะครับพอต้อนเข้ามาที่ลานจอดรถของห้างนี้ปุ๊บเนี่ยนกกระจอกเทศตัวนี้ก็ดิ้นนะครับดิ้นพยายามจะดิ้นหลุดเลยเจ้าหน้าที่เลยต้องเอาผ้าดำเนี่ยครับ
อืม
มาคลุมหัวไว้
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันมองเห็น
อืม
อืม
ลดปฏิกิริยาของนกกระจอกเทศไม่ให้มันตื่นกลัวนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็จับใส่รถกระบะครับแบบทุลักทุเลพอสมควรนะครับเอาไปปล่อยที่ฟาร์มเลี้ยงอยู่ในซอยประจวบฟาร์มซึ่งอยู่ละแวกใกล้ๆกับห้างเนี่ยแหละครับมันออกมาเดินเล่นข้างบ้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ก็ทำให้ตกอกตกใจมันตามกันนะครับ เนี่ยฮะรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องเป็นรถกระบะเปิดท้ายแบบนี้ครับไว้ใส่ผู้ต้องหาและนกกระจอกเทศ เอากลับเข้าสู่ฟาร์มนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูครับ
เทศหลุด
อ๋อ
พอดีมาเห็นกำลังวิ่งอยู่กลางถนนครับ
ก็คือวิ่งอยู่ในถนนใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับรถติดมาก ก็เลยเห็นหน้าโรบินสันผมก็เลยต้อนให้เข้าโรบินสัน
อ๋อตอนได้เข้ามาในนี้
ผมเพื่อที่จะจับได้ง่ายขึ้น
ตอนเห็นกี่ตัวครับ
มีตัวเดียวแหละครับ
เนี่ยเห็นตัวเดียวครับมาเดินเล่น
เออ ค่ะ
แหมผู้สื่อข่าวถามมีกี่ตัว ถ้ามากกว่านี้ก็เหนื่อยอะฮะ
เออไม่ไหวแล้วนะมากกว่านี้
นี่ขนาดตัวเดียวด้วยนะฮะ
ค่ะ
วุ่นวายไปตามๆกันนะครับคนดูแลนกกระจอกเทศตัวนี้เองก็บอกว่าเลี้ยงอยู่ในฟาร์มจากจุดที่ไม่ไกลจากจุดที่พบนี่แหละครับที่มันออกมาเดินเล่นเนี่ยนะฮะส่วนสาเหตุที่นกหลุดออกมาคาดว่าคนเลี้ยงในฟาร์มเนี่ยนะครับน่าจะเปิดประตูทิ้งไว้เพราะว่าเลี้ยงนกกระจอกเทศแบบปล่อยตามธรรมชาติแล้วก็มีประตูคั่น
อืม
อ
เพื่อไม่ให้มันออกจาก
ืม
ค่ะ
พื้นที่นะครับนกกระจอกเทศมันเป็นนกที่บินไม่ได้
ครับ
นะครับดังนั้นการมีประตูรั้วกั้นเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแต่ว่าคนอาจจะหลงลืมในการปิดประตูรั้วเลยทำให้มันออกมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้นะครับ
ถึงจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมาจับนกกระจอกเทศกันแล้วนะคะ
เวลาใครเข้าใกล้นกกระจอกเทศสิ่งหนึ่งที่ต้องกลัวคือต้องระวังแล้วกันนะต้องระวังคือมันจะจิกเอา
ค่ะ จิก
ผมมันจิกเนี่ย
อืม แล้วมัน
มันเจ็บเลยนะฮะ
ระยะที่มันจิกเนี่ยไกลนะเพราะดูลำคอมันยาวมาก
ใช่ เพราะมันยาว
อันตรายมากๆเลยนะคะจับได้ก็สบายใจค่ะ